สามารถไปปรับใช้ในธุรกิจได้เยอะเลยค่ะ ท่านอาจารย์ก็สอนดีมากๆ แล้วก็ตอบคำถามได้ทุกอย่างที่เราสงสัย
อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ ก็ได้พื้นฐานได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ สร้างความแตกต่างสำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังจะสร้างแบรนด์หรือว่าอยากขายแฟรนไชส์ก็อยากแนะนำคอร์สนี้นะคะ คือจะได้รู้จักตัวเองก่อนที่จะไปขยายหรือว่าสร้างแบรนด์
เราเองเราก็เพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจขึ้นมาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่จะไปต่อยอดธุรกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้ครับ เรื่องของรูปแบบวิธีการหรือว่าเรื่องของแนวคิดที่จะไปทำธุรกิจนะครับ ก็สามารถนำตรงจุดเนี้ยครับไปประยุกต์ใช้ได้ครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาคอร์สดีๆนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเติมองค์ความรู้ให้กับธุรกิจของตัวเองนำไปต่อยอดสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเองที่ดีขึ้นนะครับคอร์สนี้ถือเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่แนะนำอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
สามารถไปปรับใช้ในธุรกิจได้เยอะเลยค่ะ ท่านอาจารย์ก็สอนได้ดีมากๆ แล้วก็ตอบคำถามได้ทุกอย่างที่เราสงสัยเลยค่ะ แล้วก็มีการบ้านจากอาจารย์กลับไปทำเยอะเลย น่าจะทำให้ปรับปรุงธุรกิจของเราที่คิดว่าดีอยู่แล้ว อาจจะดีเยอะขึ้นกว่านี้ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับแฟรนไชส์นะคะ ก็ขอเชิญมาเรียนนะคะ ได้เพิ่มความรู้แล้วก็ได้ปรับปรุงสิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้อยู่แล้ว แต่ความจริงเราอาจจะยังรู้ไม่พอ ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ